สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีของเด็ดมีทีเด็ดที่จะมารีวิวให้สำหรับทุกคนที่รักสุขภาพหรือว่าเอาไว้ใช้งานนะคะ ก็คือ ตัวนี้ค่ะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ขนาดพกพา นี่มันก็ใหญ่อยู่นะ นี่ไซส์ขนาดนี้นะคะ มันสามารถถอดได้นะคะ นี่ อันนี้คือช่วงล่างถอดออกมา นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ชาร์จแบตนะคะ นี่ ยู เอส บี ชาร์จแบต ประกอบง่ายแล้วก็ถอดล้างง่ายด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไก่จะมาสาธิตวิธีการปั่นนะคะ ว่าเครื่องนี้มันแรงแค่ไหนเนาะ วันนี้ไก่ก็จะมาปั่นอะโวคาโดนมสดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่นี้พอ อ่า ตามด้วยนมค่ะ นมกล่อง นี่นะคะ หมดกล่องนี้แหละ อ่า เออ พอดีเลย ปิดฝาค่ะ ปิดฝา ร้อย วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือกดปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มนี้ กดไปสองครั้ง ติดกัน อืม อืม การปั่นหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ วิเนาะ นี่ มันก็จะดับไปเองนะคะ พอดับไปเองปุ๊บ อ่า เราปั่นใหม่ กดไปอีกสองครั้ง อ่า แรงมากค่ะทุกคน อ่า นี่คือเสร็จแล้วเนาะ เทใส่แก้วกันค่ะ ว่าจะละเอียดแค่ไหน ใช้งานง่ายสะดวกนะคะ พกพาไปที่ไหนก็ได้ ไอเลยจ้า นี่ เรียบร้อยนะคะ ง่ายมาก เห็นไหมว่ามันใช้งานง่ายมากๆ และก็สะดวกมาก โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กหรือว่าอะไร แค่ชาร์จแบตทิ้งไว้ สาม ชั่วโมง ก็สามารถใช้งานได้ พกพาไปไหนก็ได้สะดวกนะคะ คุณอยากกินตอนไหนก็กินได้อะ ผลไม้ปั่น สมูทตี้ปั่น ขอแค่ให้มีเครื่องนี้ก็พอ ไก่ confirm ว่าดีจริงๆค่ะ